ดูนั่นสิ นี่ใช่ป่ะไอ้กวางเก้าสิบเก้าคืนที่เมย์บอกพี่อะ
เฮ้ยไฟฉายแบตหมด
ไฟฉายแบตหมดแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่อยู่กับที่แล้วดิเราจะทำไงดีอะเมย์
ก็วิ่งสิพี่
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วไปเร็วไปเร็วเมย์เฮ้ย โอ๊ย มันตามมาไหมเนี่ย
มันไม่ตามมาเลย
พี่สุพี่สุจะทำแบบนี้ทำไมอะถ้าพี่สุดับไฟไอ้กวางปีศาจนั้นมันก็ต้องมาใช่ป่ะเมย์
ใช่
เชื่อพี่สิ
เราจะตายกันหมดนะ
ไม่ตายหรอก เชื่อพี่
สุกัส สุกัสทำไมมานอนตรงนี้เนี่ยพี่สุ
โอ้
เมย์ เอ้า
เฮ้ย
เป็นอะไรทำไมมานอนกันอยู่ที่สนามเนี่ย
เอ้า นัดไม่รู้หรอกเราอยู่ในเกมตอนเนี้ย
เกมอะไร
เก้าสิบเก้าคืนไงพี่
เกมเก้าสิบเก้าคืน
ใช่เอาชีวิตรอดในป่า
เอาชีวิตรอดในป่าเหรอ
นัดไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยไม่รู้หรอ
แล้วนี่อยู่ในนี้กันมากี่คืนแล้วเนี่ย
อยู่กันมาสามคืนแล้วเนี่ยเพิ่งได้นอนเมื่อกี้เอง
เฮ้ยสามคืนเพิ่งจะได้นอนเหรอ
ใช่ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กันนะ เฮ้ยเฮ้ยไฟจะดับแล้ว
ไฟจะดับแล้วมันทำไมอะเม
เฮ้ย พี่เราต้องหาฟืนมาเติมไฟไม่อย่างนั้นนะถ้ามันมืดอ่ะ มีกวางปีศาจมา
เฮ้ย
กวางปีศาจ
ใช่
กวางปีศาจนี่มันคือตัวอะไรอะพี่สุ
เป็นผีอ่ะจะมากินเราอ่ะ มันจะแอบมากินน่ะถ้าเราไม่มีไฟอ่ะ
เฮ้ย
ไปเร็วไปหาฟืนก่อน
เร็วๆเลยไปหา
รออะไรอยู่อะพวกเราไปหาฟืนสิ
เฮ้ยทำภารกิจกัน
สุกัสสุกัสรู้ไหมว่าฟืนมันอยู่ตรงไหนอะ
ฟืนมันก็อยู่ตรงนั่น
อ่ะไปถ้างั้นไป
เราไปกันเลยเร็วๆ มันจะมืดแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ทัน
เฮ้ย ไหนอะพี่เดินมาตั้งนานแล้วนะยังไม่เจอฟืนเลย
เฮ้ยพี่นัทนั่นไง
ต้นไม้เนี่ยเหรอคือฟืน
ใช่พี่
แล้วเราจะเอาฟืนออกมาไงอะ
เราจะต้องมีอันนี้
เฮ้ย
ใช่แล้วเราก็ทำแบบนี้ ได้มาแล้ว นี
ไหน
่
เนี่ยเหรอคือฟืนที่เราต้องเอาไปเติมไฟอะ
ใช่พี่
ไปสิเรารีบกลับกัน
ไปเร็วไปเร็วเร็วเดี๋ยวจะมืดแล้ว
เฮ้ย
เอาเลยเมย์รีบเติมฟืนเลยลูก
ไปเลยค่ะ
เติมเลยเติมเลย
เติมเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่นัทไฟติดแล้ว
คุณแม่หนูหิว
หิวเหรอ แม่ก็หิวเหมือนกัน ทำไงดีเมย์
เมพี่ก็หิวแล้วเหมือนกันน่ะงั้นเราไปหาหมูป่ามาย่างไหม
ไม่
พี่ไม่มี
เอ้าแล้วปกติที่นี่เขากินอะไรกันอ่ะถ้าไม่กินหมูป่า
ต้องเอาแครอทมากินไง
เหรอ
ใช่
ใช่พี่
แล้วไอ้แครอทเนี่ยเราต้องไปหาที่ไหนอ่ะพี่ไม่เคยเล่นน่ะ
ตามหนูมาเลยทุกคนมาเร็ว
ไป
เร็วเร็ว
ไปหาแครอทกันมันอร่อยไหมพี่
อร่อยสิ นัดต้องลองกินดู
เมเดินมาตั้งนานแล้วนะไหนอะต้นแครอทเนี่ย
มันจะอยู่กับพื้นพี่
เอ้าแล้วมันไม่มีต้นเหรอ เฮ้ยเนี่ยเหรอ
เจอแล้วพี่
เก็บดิ
เก็บเลยเก็บเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
ใช่มันจะเป็นหัวอย่างนี้เลยนะ
แล้วแค่นี้พอกินไหมอะพวกเราอะแบ่งกัน
อันนู้นไง
มีอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มือดีมาก
จริงด้วย
มามามา นี่แหละ เดี๋ยวเอาไปล้างหน่อยก็กินได้แล้วพี่ ไปเถอะพี่นัทเราได้แครอทกันมาเยอะแล้ววันนี้
ว่าไปแล้วแครอทนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเมย์เมื่อกี้พี่เห็นตัวอะไรแวบๆตรงเนี้ยเมย์เห็นปะ
พี่สุ หรือว่าจะเป็น กวางปีศาจอะ
เออ นั่นน่ะสิเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะ
ใช่เหรอ
เราเก็บแครอทกันเพลินเกินไปอ่ะ
ถ้างั้นเราต้องรีบกลับเหรอ
ใช่
ตอนนี้เราไม่มีไฟด้วย
ใช่เราต้องไปอยู่ที่ที่มีแสงสว่างให้ได้มากที่สุด
ถ้างั้นเราก็รีบกลับสิอยู่ไหมอะ
ไปดิพี่
ไปดิ ไปเร็ว
โหพวกเราเกือบไม่รอดแล้วเนี่ยสรุปว่าไอ้กวางปีศาจเนี่ยมันกลัวไฟใช่ไหมพี่สุ
ๆใช่
แล้วพี่เห็นไอ้นี่มานานแล้วเนี่ยพี่ถามหน่อยสิไอ้ป้ายเนี่ยมันคืออะไรอะรูป
อันเนี้ยพี่มันเป็นกระดานบอร์ดเด็กหาย
บอดเด็กหายแสดงว่าอ๋อ
เด็กคนนี้หายไป
เด็กคนนี้หายไปนี่คือเด็กคนนี้กำลังตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่เหรอ
คือถ้าเกิดว่าเราโชคดีอ่ะเด็กคนนี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือเราก็จะเจอเขาอ่ะพี่
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้โชคไม่ดีแล้วเราตามหาเขาไม่เจออะ
เด็กคนนี้ก็จะหายไปตลอดกาลเลย
โอ้โหน่ากลัวเม
แม่มันมาแล้ว
เฮ้ยเมนั่นมันตัวอะไรอะอย่าบอกนะว่าไอตัวที่จับเด็กไปอะ
ไม่ใช่พี่อันเนี้ยคือพวกลัทธิ
ลัทธิแล้วลัทธิมันคืออะไรอีกอะบอกพี่ทีดิพี่ไม่รู้จักอะ
มันจะมาบุกแคมป์เราอะดิเราต้องจัดการมัน
มันจะ จัดการยังไงอะเมเมสู้มันดิ
นี่ไงพี่
เมจัดการมันเมคือความหวังของพวกเรา
เฮ้ยไปเลย
เอาเลยเม
เมย์เมย์สู้เขาลูก
เฮ้ยพี่สุผมดูแล้วว่าเมไม่น่าจะสู้ได้อะพี่ทำไงดีเนี่ย
นั่นน่ะสิเมย์เริ่มอ่อนแรงแล้วว่ะ
เมสู้เขา
เฮ้ยเมย์สู้ๆลูกทำยังไงดีอะ
เฮ้ย พี่หนูจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเมย์
เมเมเป็นไงบ้างเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เมย์จะสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไอตัวนี้ทำไมมันเก่งจังเลยเนี่ย
เฮ้ย
ทำไงดีอะ
ต้องเป็นพี่นัทแล้วแหละ
เฮ้ย
พี่นัทต้องสู้
พี่เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ พี่คือความหวังเหรอ
ใช่
มาลองดู
เย้
จัดการมันได้แล้ว
ใช่เมย์
พี่นัทเก่งมาก
เฮ้ย หิวจังเลย
เป็นอะไรกันเนี่ยทุกคน
ก็หิวอะสิพี่ไม่รู้ว่ามาหิวอะไรกลางดึกเนี่ย
เอ้าแล้วถ้าเราหิวอย่างนี้เราต้องออกไปหาอาหารนะดิ
ใช่
อุ้ยกลางดึกแบบนี้มันก็อันตรายดิเม
ใช่พี่
แต่ว่าถ้าเราหิวอ่ะพี่ก็หิวเหมือนกันเราก็ต้องออกไปแหละไปถ้างั้นเราไปหาอาหารกันดีกว่า
กินกันเถอะ
เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะ
ไป
ใช่
ทำไมวันนี้แครอทมันหายากจังเลยอ่ะแม่
นั่นน่ะสิหรือว่าตรงเนี้ยมีคนเดินผ่านเก็บไปแล้วว่ะ
ถ้างั้นเราก็ต้องไปหาที่อื่นนะสิพี่ ไป
นั่นน่ะสิไป
เฮ้ย
เรามาไกลมากแล้วนะ
ทุกคนดูนี่สิ แม่เจออะไร แครอท เจอแล้ว ใช่เราได้กินแล้วอะเฮ้ย
ตัวอะไรแวบๆเนี่ย เฮ้ยแล้วสุกัสหายไปไหนอะ
เอาเมสุกัสไปไหนแล้วอะ
เมซูกัส อย่าบอกนะว่าไอตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันคือไอ้กวางอะไรที่พี่บอกผมตอนแรกอะ
หนูว่าใช่แน่เลยอะ
เฮ้ย
ทำยังไงดีอะ
เร็วมาก
เมดูนั่นสินี่ใช่ป่ะไอ้กวางเก้าสิบเก้าคืนที่เมบอกพี่อะ
ใช่พี่
แล้วเราจะมีวิธีจัดการมันยังไงอะ
มีสิก็นี่ไงเรามีไฟฉาย
ไฟฉายเหรอ
ใช่ฉายมันไว้มันก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้แล้วเราก็ต้องหนี
อ๋อถ้าเราฉายมันไว้มันจะทำอะไรเราไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดีเลยอะ เมย์ฉายมันไว้ฉายมันไว้
เฮ้ยไฟฉายแบตหมด
ไฟฉายแบตหมดแบบนี้ไอตัวนี้มันก็ไม่อยู่กับที่แล้วดิเราจะทำไงดีอะเมย์
ก็วิ่งสิพี่
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วไปเร็ว ไปเร็วเมย์เฮ้ยโอ๊ย มันตามมาไหมเนี่ย
มันไม่ตามมาแล้วพี่
เฮ้ยมันไม่ตามมาจริงๆด้วยอะ
ใช่ก็เพราะเรามีไฟของแคมมี่ไง
อ๋อมันมีไฟดวงนี้มันก็เลยตามเรามาไม่ได้เหรอ
อ๋อ พี่คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว
ใช่
คิดอะไรออกเหรอพี่
อืม
อย่าแม่อย่า
พี่สุพี่สุจะทำแบบนี้ทำไมอะถ้าพี่สุดับไฟไอ้กวางปีศาจนั้นมันก็ต้องมาใช่ป่ะเม
ใช่
เชื่อพี่สิ
เราจะตายกันหมดนะ
ไม่ตายหรอก เชื่อพี่
ไฟดับแล้วอะเมแบบนี้ไอ้กวางปีศาจนั้นมันต้องมาแน่เลยอะ พี่ว่านะตัวใครตัวมันดีกว่าพี่
ไม่ทุกคนต้องทำตามแผนพี่ อืม
มาเข้ามาเลยไอ้กวางปีศาจ
จังหวะนี้แหละจุดไฟ อืม แกทำลูกฉัน
เย้โดนเต็มๆเลยแม่ โฟกัสโฟกัส โฟกัสกลับมาแล้วค่ะแม่
สุกัส สุกัสเป็นไงบ้างเนี่ย โห นี่เรารอดมาได้เพราะแผนพี่สุเลยนะเนี่ย
ใช่บอกแล้วไงว่าให้ทำตามแผนพี่
โหสุดยอดเลยวิธีจัดการกวางเก้าสิบเก้าคืนของพี่สุเนี่ย
อืม จริง ต้องเจอแบบนี้แหละ
สุกัส ไม่เป็นไรแล้วนะ
อืม